Attention, people of Stanton.
Attention, this is a CDF call to action for the Stanton system at the request of the UEE Navy.
We are the ones in charge. We are Xenothreat. Attention, people of Stanton. A great injustice has been done to you. For decades, the spineless bureaucrats of your government have been selling you and your fellow citizens piece by piece. The time has come to send a message that we will not consume their lies anymore. That we are the ones in charge. Will be witnesses. We are Xenothreat. Out.
มีบั๊กที่ยังไม่เห็นชื่อเพื่อน
<laughs> ยาน fighter น้อยลงแล้วครับ หายไปไหนหมดก็ไม่รู้
พี่ไอดิส
ไอดิสมาแล้วใช่ไหม
ดิสมาไอดิสมา
โอเคกำลังกลับไปที่เจอริโก้
ทีม3เตรียมพร้อมเป้าหมาย
กำลังกลับไปที่ฟอบครับ
รับทราบ
ไอดิสมาเจริโก้โอ้ยานอะไรไปข้างบนอย่าง
เป้าหมาย
จัม
8 กิโล ทีม3พร้อมแล้วก็ยิงได้ครับ
Get in there and keep them off the Javelin.
โอเคกำลังบินเข้าไปโจมตี
เอา
เปิด
ไป ยิงนี่ก่อนละกันมันเป้าใหญ่
โยกกลับไปนู่นเลย
เก็บขาไอ้เก็บขา
ไม่เจออ่ะ
เปลี่ยนยิงลำเล็กดีกว่า
อยู่ข้างบนอยู่ข้าง
ฝากคุณป๊อกด้วย
ด้วยนะครับผมจะเข้าไประยะ
ปิดละโยไปก่อนเลยเดี๋ยวผมไม่นี่เอง
4,000 เมตร
ฝากกดกล่องด้วยคุณโย
ป้องกันด้วยนะ
จะยิงตอร์ปิโดระยะ 4,000 เมตรครับเพื่อหวังผล
อยากทำสิ่งนี้มานานแล้ว
ผมกำลังยิง Cutlass Black ตอนนี้กระตุกมาก
กำลังตัด KO
คอนเน็กใครครับผมขอโทษครับ
ดิฉันแท็กแทวินแล้ว
ระเบิดไปหนึ่ง กำลังไล่ยิงแมนติส
ประตูไม่ขึ้นในเรดาร์เลย
ใกล้ ลูกแรก
เอาว่ะ
คุณป๊อกนั่นแหละ
เปลี่ยนไปยิง Cutlass Black
4,000 ครับของผล
หน้าโอปีกหายเปล่า
ล่มครับ
ใช่ไหม
ล่มแล้ว
ผมเห็นแหว่งๆหรือผมคิดไปเอง
ปีกหาย
กำลังวนออก
torpedo strike ลูกที่3
คุณมิสเตอร์เอนโนเนียมที่นั่น
โอเคคาราแป๊กระเบิด
โดนเป้าตอนนี้สถานะไอดิสเกาะแตก2ด้านนะครับ ทีม3กลับไปเติม กระสุนได้
โบ๊ะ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 
โบ๊ะโบ๊ะ
ไม่แตกไม่ใช่เหรอ
โบ๊ะเลย
หมดยังอ่ะ
ยางผมเหลืออีก4ลูก
เหลือ fighter รอบๆอีก3ลำครับกำลังจะโจมตีไอเดลิสมันยิงเร็วกัน
เล่นชั้นตาย
เทลลิสโดนเต็ม
จบ
ตรงของคุณมิสเตอร์เอนโนเนียมมีอะไรอยู่ไหม
เจมี missile ตามสูตร
มันไม่ได้ยิงผม ไอริสไม่มีเกาะแล้วไอริสไม่มีเกาะ มีกำลังเสริมเข้ามาอีก2ลำ
ลูกสุดท้ายเหลืออีกลูกนึง
แตก
แตกครับ
แตกกำลังไล่เก็บลำเล็กครับ
ผมจะกลับไปเติมกระสุนนะ
หมดมาถอยแล้วมันถอนแล้ว ข้าศึกถอนกำลัง
อันนั้นเหมือน มี แล้ว
ลัมบ้ากลับไป rearm refill นะครับเดี๋ยวมาใหม่
ได้55,000โยได้55,000
มีซีโนไม่ถอยลำหนึ่งครับ
เอ้55,000
กล้ามากครับ
เป็นดิเกเตอร์
ลำนี้ใส่ไม่อ่านกลุ่มไลน์ว่ะ มันไม่ได้ดูกันว่าแม่มันตายแล้ว
กำลังหา
แอโรซีโนถึกจัง
พับพิเศษครับผม
ถึกมากอะ
พับพิเศษให้
ทำไมยังไม่หมดสักทีอะ
ผมแตก
ข้าศึกยังมีหลงเหลือครับมันไม่ยอมถอยมันกลับมาใหม่
ผมไม่เห็นสักลำคอนแทคอะไรกันวะ
นั่นไงนั่นเลยมันไล่อยู่ข้างหลังนั่นไง
ผมยาผมมีแค่หนึ่ง
สองกำลังใช้ เราใช้ไปลองเหรอพี่
มันได้ตังค์ไหมเนี่ยตรงไอ้ดันนี่แหละ
ได้ดิได้ตั้ง10,000เลยนะ
ได้50,000แล้วเมื่อกี้55,000
ผมไม่ได้ดู
ผมได้10,000
เกเตอร์เด้งอีก2,500 2,500
ผมได้แสนรวมกัน
หมด
รวมแล้วแสน
mission ปั๊มตังค์เลย
ตรงนี้มียานตรงนี้มีเหรอ
สามกลับมา
กำลังกลับไปที่เบส
อ่ะ เขาบอกยานคุณอยู่แพทหนึ่งแล้วยานคุณไปไหน
ตอนนี้ทีม3กลับมา เบสนะครับ
ขออภัยครับคุณ <laughs> สโนวี่
ไม่เป็นไรครับ
คือมันเห็นเป็นแบบ ตอนแรกก็จะยิงไอ้อันนี้แหละ จะยิง
หมด
ก็จะดี
กลายเป็นยิง laser cutter ใช่ไหมแล้วกระโดดปื้อขาด
ไม่นะเจเขาพอหันหลังมาผมนี่ ทิ้งปืนแล้วก็ตบมีดแทงคอเลย
ไฮดรอลิกบัคไฮดรอลิก
ทำไมมือไวอย่างงี้
พอดีอ่ะ
คุณกิวี่ครับเดินที่เกียร์
มีซากยา spawn ใหม่เพิ่มครับ
โอเคครับตอนนี้
มี bandit มาเพิ่มครับ
เห็นแล้ว
ทีม3ลงจอด พักเครื่องครับ
ค่าศึก6 ลำ
ครับผม ครับ
ประเดี๋ยวเจอไหมมันเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้วตรงผม เคลียร์ให้อยู่
นายโยระวัง ซาก AI มัน spawn แถวนี้พอดี เห็นมันตรงบินไปหา
กำลังยิงตายอัด
นายโยครับ
ตรงแถวนั้นตรงที่ผมอยู่กันเลย
ก็ตรงน้าอยู่นะน้าอยู่ข้างบนนู่นอ่ะ กำลังยิงอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เห็นโผล่มาใกล้
เข้ามาเดี๋ยวเคลียร์
เฮ้ยผมโดนยิงว่ะเฮ้ยผมโดนยิง
ๆจะใช่ไง
ใครหลุดมาด้วยสองคนนะ
สแปด
ไวเปอร์ตามกระจายเลย
ผมก็นึกว่าคุณดาริวอยู่ตรง จุด black site
ไม่เอ้ย AI กำลังยิง spy ship
คือกำลังจะเข้าเว็บไซต์นั่นแหละครับแต่เว็บไซต์เรายังไม่ว่าง เว็บไซต์กำลังโดนโจมตีอยู่
ตรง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 อีกตรงอีก อีกพอคุณกิวี่ลงเลยลงเลย
มารัวๆเลยเว้ย
ทำไมท้ายจมอ่ะ
เหลืออีก3กำลังยิง arrow น้าโอข้างหลังน้าโอมั้ง
ลงครับ โอเคเรียบร้อย
สารภาพว่าหน้าจอบักมากยิงอะไรก็ไม่รู้
ต้อง reset character reset ID
นี่เอาเคลียร์
เหลืออีกสอง
เคลียร์ทางนี้เหรอ
เหลืออ่ะเหลืออีกสองอยู่แหละ
อ๋อนี่คือ supply ship ของ
ใช่มัน spawn เพิ่มไง มันมีซากยาน spawn เพิ่ม
เอออันนี้มาเป็นลำเลยแหละทุกคน
โอเคเข้าไปเลย
เคลียร์
อ๋อมัน warp ไปแล้วมันคือมันมาเป็นลำเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไหนไปตรงคุณเบฟแคทเหรอหรือยังไง
มาเป็นลำที่สมบูรณ์เลยอะ
ไม่เอาของตอนเนี้ย
จะครบแล้วขายนิดเดียวเอง
อ๋อผมเองครับผมเอง
ของผมเองครับก็กำลังจะเปิดประตูครับ
สปายจะครบแล้ว
เจ็บมากครับ
อันนี้เวลารับภารกิจนี่ก็เข้าไปหน้าภารกิจแล้วก็กดรับได้
ไม่มีแล้วนะโอเคบ้าน
ทำไมไม่มีใครไปบุกที่ฟอปเลยวะ
โอ้ยนานๆมันจะบุกมาทีนึงครับ
เมื่อเช้านี่โอ้โห คนน้อยๆนี่ชอบบุกจังเลยบุกเก่ง
เรดาร์ผมเป็นสีแดงตัวหนึ่งอ่ะ
มันบอก dynamic ไงนะคนเยอะมันก็เลยเป็น
มีคนบินฟิวชั่นกับสถานีไปแล้ว
น่าจะ
Got eyes on the hostile Idris.
ไอ้ที่มาเจเวลินมาตอนคืน
เอ้า take off ครับ
โอ้โห มันมาแล้ว
ทีมสาม take off
โอ้ชนชน
ชนกันชนกัน
ขอแล้วทีละล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่
โอเคครับทีมสองคุ้มกันหน่อยครับผม
โอเค ไปสกัด fighter แล้ว
เบรกซ้ายกลับมาเลย
กำลังเลคันลาด
เป้าหมายไอดิสหมด
ซ้ายกลับมาเลยครับ
ข้าศึกมาเพิ่มข้าศึกมาเพิ่ม
สองกลับไปเอโอเลยครับเอ้ยกลับไปฟอปเลย
ผมจะเข้าไปยิงระยะ 4,000 เมตร เพื่อ
เอ้า
ออฟโชว์รวมร่างกับไอดิสหน่อยพี่
ำขอทีมคุ้มกันผมหน่อยดิคุณป๊อป
บินไปเลยไม่เป็นไร ตอนนี้มันมั่วกันอยู่
ลูกที่หนึ่งยิงไปแล้ว
ไม่รู้ว่ามันหลุด
โรเบิร์ต
ทำไมมีห้าวะคุณโย
คุณป๊อกก็โดนตอดอยู่เปล่า
ทำไมมีห้าวะคุณโยสองสามสี่ห้าหายไปไหน
ลูกที่สองยิง
หายไปไหนอันนึงอ่ะ
มียานยิงคุณป๊อกอยู่
The Navy now
กำลังไล่ให้
ไม่นะ
กระตู
Focus on finishing up the rest of what they need.
แลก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 
เนี่ยกลับมาแล้วอันนึงอ่ะ
อยู่ไหนวะ
ที่เห็นมัน warp เข้ามา
ไม่เห็นห้า
แตก
ห้า
ไม่แตกดีกว่า
เอาโหลทางนู้นเอากล่องเหลือกลับมาอันหนึง ใส่ของผิดนะ
ข้างเป้าสอง
ไอ้คุณโยมันลอยตามหลังเรามา แฮร์รี่พอตเตอร์คุณโย ไม่ได้
ระวังระวัง
ไอ้ที่ยังเคลื่อนที่อยู่นะ
ใช่มันยังเคลื่อนที่มันเล็ง
มาแล้วไงมาแล้ว
เจลลินอยู่
ตาผมล็อก
ลอยแบบแฮร์รี่พอตเตอร์
ยังไม่แตกก็ยังไม่แตก กำลังยิงป้อมมันให้
แล้วต้องคนอะไรเพิ่มครับ
มันล็อกได้2ลูกนะดีแท้
ใช่
โดนครับ
ยังไม่แตก
ผมโดนอาร์มิพิทอนมั่งแล้วเนี่ย
โดนแต่ยังไม่แตก ต้องยิงโดนให้โดนลำตัว กำลังทำลายป้อมมันให้อยู่
ตายใส่พักไปลูก
ไอเดลิสไม่ขยับไอเดลิสไม่ขยับขยับขยับ
โดนที่จ้วงคอเลย
โคตรอึด
ไปลูก
ต่อไม่โดน ซ้าย
เหยื่อเลย
ภาคเป้าสองครับภาคเป้าสอง ทีมตอร์ปิโด
Refocus fire on the support ships.
ยิงไปลูก
missile เยอะมาก ไม่ตายยังไม่แตก
ลูกสุดท้ายครับ ผมถอยละหมดละ
ไม่มีอะไรให้กดเลย
ยังไม่แตก
น่าจะครบแล้วนะ น่าจะขาดคงจะขาดสักอัน
มันนิ่งแล้วมันจะจ้ำแล้วเรื่องระเบิดก่อนจ้ำ
เหลือ5แล้วคุณโย
Let's take care of the support ships first.
นะคาร์ลอสยิงเร็วกันมันจะได้ยิงเจลลินไม่ได้
กำลังไปเติมครับ
กำลังยิงเร็วกันมันอยู่
JC ปล่อยไป3เลยเปล่าตอนนี้ ดูพวกนั้นสิ
ดูพวกนั้นสิพวกนี้ไม่กระหน่ำยิงขนาดนี้เลยนะ
ส่งไป3ไป
แล้วกันพังแล้ว
จะบอกว่าอุ้ยเขาเล่น
ทำลายป้อมมันต่อ
เฟสแล้วเฟสว่าสเปคคอมนะ
Refocus fire on the support ships.
แตกไหมไม่แตก โอเคป้อมหน้าพังแล้วครับสองป้อมหน้า
จะเห็นว่าเขาเล่นกันอย่างสนุกสนานเลยยังไม่ปล่อย 3ครับ
ผมถอนมาแล้ว
โอเคป้อมมันพังเกือบหมดแล้ว
13
ทำไมลำนี้มันอึดจังเลยวะ
นั่นสิโดนไปตั้งหลายลูก
ตายไม่ได้ครับลำนี้
นี่คือลำที่บัฟหรือเปล่าไอ้ลำแรกที่ระเบิดนั่นคือลำธรรมดา
อาจจะรู้ว่า
นี่คือระเบิดป้อมมันแทบจะหมดแล้วนะ
ว่าน่าจะ buff เพิ่มหมดนะ
มันไม่มีอาวุธแล้วนะ
น่าจะ buff ยานเพิ่มหมด
ผมขอเทียมหน่อยนะ
ยังไม่ระเบิดเลย
รอเรากลับไป
เพิ่งร้องชิดเองอ่ะ
ผมว่านักคาร์ลต้องคิดแบบผมแน่เลย เครื่องยนต์ก็ไม่มีนะ
และยิ่งถ้ารอบไหนนะที่
อ้าว มันถอยไปแล้ว
รอบถ้ารอบไหนที่เจวลินแตกก่อนนะโหนรกเลย
มันถอยมันวาร์ปหนี
ที่มันนิ่งๆที่เราวาร์ปใช่ไหม
เออ
เอานะจะขายแล้ว
นี่ ผมอยู่บนกับมันแล้วตอนนี้ ไปเลย
เอา หลัง 3 2 1
ตึง
0
Nice job
ไปแล้ว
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 ไปกับมันด้วย
ทุกคนคันที่เหลือยิงตลดกด flare ให้
ยิงมัน เจวลินเครื่องยนต์หลุด เจวลินเครื่องยนต์หลุด
We need combat support to get out there.
เจวลินลืมเครื่องยนต์หนึ่งอัน
ไปกับมันแล้วทุกคน
โอ้ยกระตุกกระตุก
ไอ้นี่ปัญญามันยังกันเลย
ผมมันถอยโคตรเร็วเลย
รีบรีบ
รีบมาก
ไปไม่ว่าตามไม่ทัน
เฮ้ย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  โอ้ยอยู่ดีมันก็เดินหน้าแต่ชนแล้วไม่ล่ะ
มันกระตุกไงมัน ปุ่มมันไอ้นี่ค้าง
ได้
ไปแล้ว
รึบ
รุบไปแล้ว
ผมมากับมันผมมากับมัน
รุบไปแล้ว
ผมมากับมันแล้ว
นี่คือจบเฟส2ใช่ไหม
แล้ว
นะ ไปแล้วเหรอ
เนี่ยอยู่ตรงผมอยู่กับผมเนี่ย
ไปแล้ว